ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการจัดซื้อจัดใจ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปที่บริษัท VP Interproduct ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย สามสิบสอง แขวงรามอินทรากรุงเทพ เป็นบริษัทรับจ้างตัดเย็บเสื้อผ้า ซึ่งในคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้เจอกับน้องอีฟ วลัยลักษณ์ สาวสวยของสาขาโลจิสติกส์ ที่จะพาเราไปพูดคุยถึงการจัดซื้อจัดใจของทางบริษัท ไปดูกันเลย
เมื่อเรามาถึงเสรีไทย สามสิบสอง แล้วนะคะ บริเวณหน้าซอยเนี่ยจะมีธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาตอยู่นะคะ ให้เราเดินเข้าไปในซอยได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปบริษัท วี พี Interproduct กันนะคะ บริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทเกี่ยวกับการตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้าที่เขาตัดเย็บนะคะ จะมีเป็นพวกยูนิฟอร์ม ชุดนักเรียนต่างๆ เสื้อโปโลนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปดูว่าภายในบริษัทเนี่ยเขามีขั้นตอนการตัดเย็บยังไง มีแผนกอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีวิธีการทำงานอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ก็ต่อจากเนี้ยจะเป็นการสัมภาษณ์กับพนักงานภายในบริษัท โดยเราจะได้พูดคุยกับพี่อ้อย ซึ่งพี่อ้อยเนี่ยเป็นพนักงานที่รู้เรื่องการทำงานภายในบริษัททุกอย่างเลย จริงๆแล้วอ่ะเราจะมาคุยกับผู้จัดการของทางบริษัท แต่ทางผู้จัดการนะบอกให้ทางเราสามารถสัมภาษณ์กับพี่อ้อยได้เลย เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
เอ่อที่นี่รับทำเป็นเสื้อแบบมีเสื้ออะไรบ้างคะที่รับทำ
ถ้าเป็นเสื้อก็มีแจ็คเก็ตมีเปโปโลมีช็อปและกางเกงก็เป็นกางเกงสแล็กทั่วๆไปแล้วก็พวกชุดนักเรียนกางเกงวอร์มกางเกงพละพวกเสื้อพละอย่างเงี้ยก็คือก็ขึ้นอยู่กับออเดอร์ของลูกค้าสั่งจะเราจะผลิตตามออเดอร์ลูกค้าสั่งเป็นงานที่เราสั่งตามผลิตจากออเดอร์
ค่ะแล้วอย่างพวก pattern อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าเป็นคนตัดมาให้หรือว่าเราตัดให้ลูกค้า
ส่วนมากแล้วเขาจะมีแบบมาให้และเราต้องขึ้นตามแบบของเขาไม่เป๊ะแต่ก็ใกล้เคียง
ค่ะแล้วอย่างพวกผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราหาให้ลูกค้าหรือว่าลูกค้าเป็นคนหามาคะ
ส่วนมากเราจะหาให้แล้วก็ให้เขาดูแล้วเขา confirm ว่าเขาชี้สีเราถึงจะสั่งให้
แล้วอย่างแบบพวกผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเป็นเหมือนเขาเรียกว่าซัพพลายเออร์มีแบบลูกค้าประจำ
มี ก็เหมือนเซลล์ใช่ไหมเหมือนเซลล์เซลล์ส่วนมากเราจะเป็นเซลล์ไม่ใช่ไม่ใช่ซัพพลายเออร์มี
ใช่ มีใช่ไหมคะ
มี
เรามีแบบเซลล์พวกเซลล์ผ้าอย่างเงี้ยกี่กี่เจ้าคะที่เรามีอยู่
ส่วนมากเราจะใช้ร้านประจำนะ
อ๋อทำแล้วทำไมถึงแบบต้องเป็นร้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบมีข้อดีกว่าที่อื่นอะไรยังไงคะ
ส่วนมากถ้าว่าเราจะใช้เคกันมากกว่าที่จะติดกันเป็นประจำจะน่าจะเป็นเคเครดิต อืม
อืม
แต่ก็มีบางที่ที่เราจำเป็นต้องใช้เราก็ต้องจ่ายสด
ในกรณีที่ลูกค้าเจ้าประจำเขาหาหาผ้าให้ไม่ทันตัดให้ไม่ทันอะไรอย่างงี้เราก็ต้องแบบ
เราก็ต้องคุยกับ
จ้างข้างนอกใช่ไหมอ๋อ
เออแต่ก็มีบางครั้งที่เขาสั่งย้อมสีซึ่งการย้อมสีนี้มันจะต้องรอนานถึง หนึ่งเดือนขึ้นไป
อืม
เขาถึงทำการผลิตให้ได้ก็ต้องมีการคุยกันกับลูกค้า
อืมว่าลูกค้ารอได้ไหมอะไรอย่างงี้
ใช่ ว่าว่าว่าตามหลักแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องคุยถ้าเป็นสีที่มีในแคตตาล็อก มันก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม แล้วขั้นตอนตั้งแต่ที่แบบลูกค้ามาติดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออช่วยอธิบายตรงนี้ได้ไหมคะ
อ๋อถ้าลูกค้าเข้ามาเขาก็จะหิ้วตัวอย่างมาตัวหนึ่งใช่ไหมพอหิ้วมาตัวหนึ่งก็จะมีการก็แล้วแต่เขาจะให้ทำแบบไหนเขาก็จะหิ้วของมาเราก็ตกลงราคาถ้าเขารับได้เราก็ผลิตให้ถ้าเกิดเขา
ค่ะ
ว่าเราแพงไปนู่นนี่นั่นเราก็ไม่รับ เราก็จะไม่รับก็คือส่วนมากถ้ามาแล้วก็คือเราต้องต้องผลิตให้เขาในลักษณะที่ว่า เราอยู่ได้เขาอยู่ได้
อืมอืมตก
แต่ก็แต่ก็มันก็จะมีปัญหาบางครั้งเขาเดินเข้ามาแบบ
ค่ะ
เขาจะหาที่ถูกๆมันก็คงไม่ใช่ที่มั้งมันก็หายากพอสมควร
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับเขาว่าตกลงราคาไหมถ้าเกิดเขาตกลงราคาเราก็ต้องทำถ้าเป็นในรูปแบบบริษัทเราก็ต้องเสนอราคา ให้เขา มันก็ขึ้นถ้าเกิดเขาตกลงราคากับเราได้นู่นนี่นั่นเราก็ต้องเสนอราคาไว้เป็นราคาก่อนว่าเขายินยอมทำกับเราในราคา
ค่ะแล้วที่นี่มีแบบว่า ขั้นตอนการทำงานยังไงบ้างคะ แบบมีขั้นตอนอะไรบ้าง
ก็คือหลังจากเราส่งอะไรนะ หลังจากที่เราส่งเขาเรียกอะไรนะการประเมินราคาไปให้กับลูกค้าแล้วลูกค้าเขาก็จะสั่งกลับมาใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าลูกค้าสั่งกลับมาปุ๊บเราก็ต้องเตรียมหาผ้าที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ทีแรก
ค่ะ
แล้วไซส์เขาจะต้องส่งมาให้เราซึ่งเราก็จะจะบุระบุไปว่าไซส์ S เรานู่นนี่นั่นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมาตรฐานของเราเท่าไหร่นู่นนี่นั่นถ้าเขารับได้เราก็ถึงจะมาผลิตให้เขา
ค่ะ
ตามแบบของเขาที่มีมา
ค่ะ
อืม
แล้วที่นี่ก็จะมีแบบพวกเป็นตัดผ้าแล้วก็มีมีอะไรอีกคะ
อือฮึ มันก็จะมีตัดผ้าแล้วก็เย็บใช่ไหมมันก็จะมีส่วนของของเขาส่วนมากมันก็จะมีปักเป็นพวกโลโก้บริษัทนู่นนี่นั่นเราก็ต้องทำให้เขาด้วย
อืม อ๋อก็มีจะมีปักเป็นโลโก้ด้วย
ใช่ก็เป็นโลโก้ด้วย
อืมแล้วก็มีแบบเย็บเองด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็จ้างข้างนอกเย็บเพิ่มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ด้วย ด้วย
โอเคค่ะ
สรุปแล้วภายในบริษัทเนี่ยก็จะมีแผนกตัดผ้าตาม pattern แผนกเย็บ แผนกแพ็ค ซึ่งให้บริการแบบครบวงจรสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อโปโล ชุดนักเรียน ชุดพละ กางเกงวอร์ม เสื้อช็อป ชุดช่าง เสื้อแจ็คเก็ต หรืออีกมากมาย ก็สามารถสั่งตัดได้ เพียงแค่เรามี pattern เสื้อผ้าในแบบที่เราต้องการมา เพราะที่เนี่ยเขาให้บริการตั้งแต่การหาผ้ามาให้ ซึ่งมีเนื้อผ้าและสีให้เลือกเยอะมากๆ ไปจนถึงบริการจัดส่งให้ถึงที่เลย บริษัทเนี่ยมีการตัดเย็บที่หลากหลายมากๆ ทางบริษัทจึงมีการจ้างเอาท์ซอร์สในการช่วยผลิต โดยเอาท์ซอร์สที่จ้างก็จะเป็นช่างที่อยู่ใกล้ๆบริษัท ซึ่งรับจ้างเย็บผ้าเป็นประจำอยู่แล้ว ทำให้บริษัทจ่ายเพียงแค่ค่าจ้าง แต่ไม่ต้องเสียค่าขนส่งในการรับงานจากเอาท์ซอร์สครับ โดยบริษัทเนี่ยมีเซลล์เจ้าประจำอยู่ ซึ่งพี่อ้อยเนี่ยเขาบอกว่าวิธีการเลือกส่วนใหญ่จะเป็นการที่เซลล์อะสามารถรับเครดิตได้ ก็คือติดไว้ก่อน สามสิบ วัน สี่สิบห้า วัน แล้วแต่ข้อเสนอของบริษัท ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณบริษัท VP Interproduct และพี่อ้อยที่สละเวลามาให้ข้อมูลกับทางรายการจัดซื้อจัดใจ แล้วเจอกัน